คือเอาง่ายๆเนี่ยคือทราบข้อมูลทั้งหมดแล้วตอนนี้ ครับว่า ผับเนี่ยอยู่ในพื้นที่ความจริงแล้วมันอยู่ในพื้นที่ในส่วนของเทศบาลสัตหีบ แต่เผอิญว่าก็อยู่ในพื้นที่ของอบต.ภูตาหลวงด้วยแต่เวลาขออนุญาตเกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างอาคารต้องขออนุญาตนายกเม้ง นายกเม้งก็คือนายกที่ดูแลนายกเทศบาลเมืองสัตหีบ น่าจะสี่สมัยนะ อ่าสี่สมัยคนนี้เกี่ยวกับเรื่องอาคารตามพรบอาคารตามประกาศกระทรวงมหาดไทยนะฮะ เพราะว่าอันเนี้ยมีพื้นที่ทั้งหมดห้าร้อยยี่สิบสองตารางตารางเมตรเป็นอาคารแบบคอควาย ต้องมีพื้นที่เข้าออกไม่น้อยกว่าสี่จุดด้วยกัน สี่จุดด้วยกันเรายังไม่แน่ใจว่ามันมีกี่จุดกันแน่นะครับ แล้วก็การขออนุญาตก็ไม่ได้เขาเรียกว่าขออนุญาตแบบไม่ถูกต้องเราทราบอยู่แล้วแต่พื้นที่นี้เป็นพื้นที่เฉพาะเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าอำเภอสัตหีบเป็นพื้นที่ทางความมั่นคงทางทหารเรือ การจะขออนุญาตก่อสร้างทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนหรืออะไรก็ตามเนี่ยต้องขอ เอ่อไม่ใช่ขอเฉพาะเทศบาลเมืองสัตหีบจะต้องขอ ผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบด้วย เสชื่อเสน้อย อ่าจะเกษียณแล้วอีกประมาณ สี่สิบห้าสิบ วันด้วยกัน ซึ่งซึ่งท่านก็มีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอนอยู่แล้ว นะฮะ เพราะฉะนั้นต้องรู้ต้องรู้ต้องเห็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อมันผิดหมดอยู่แล้วแล้วก็จากการสืบ สืบจาก สืบมาสองวันละ เอ่อเจ้าของเนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่ใช่นะว่าครั้งที่แล้วเคยถูกจับเกี่ยวกับเรื่องการเปิดบ่อนการพนัน ในพื้นที่นี้ เนี่ยหลังหลังสภ.ภูตาภูตาหลวงเลยนะฮะไม่รู้ใช่หรือเปล่านะให้ไปตรวจสอบนะครับให้ไปตรวจสอบว่าใช่หรือเปล่านะฮะ หลังจากนั้นก็มาเปิดตรงจุดนี้ แล้วก็ความจริงแล้วเนี่ยความผิด มีใครผิดบ้างคงไม่ใช่เฉพาะห้าเสือสภ.ภูตาหลวงนะครับคนที่ผิดเฉพาะในอำเภอสัตหีบเกี่ยวไหมก็เกี่ยวแต่ แต่มันตัวน้อยอ่ะ การจะเปิดผับใหญ่ขนาดนี้ได้เนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีต้องต้องรับทราบอยู่แล้วเพราะผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีอยู่มาหกปี นะฮะไม่รู้เกษียณปีนี้หรือเปล่านะฮะก็ต้องร่วมกันรับผิดชอบด้วย แล้วก็ผู้การจังหวัดจะบอกว่าไม่รู้ไม่เห็น แล้วมาย้ายลูกน้อง ผมว่าดูแล้วไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะคนตายถึงสิบตอนนี้สิบห้าคนแล้วใช่ไหม สิบห้าคนแล้วก็บาดเจ็บสามสิบเจ็ดคนด้วยกัน ซึ่งคนตายก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะว่าดำเป็นตอตะโกถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการเยียวยาเนี่ยเราทราบว่าสิบสี่ สิบห้าคนเนี้ยสิบห้าคนมีประกันแค่สี่คน แล้วผู้บาดเจ็บสามสิบเจ็ดคนก็มีประกันอยู่แค่ประมาณสิบสี่คนเท่านั้น เพราะฉะนั้นส่วนราชการก็ต้องแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันในการที่จะรับผิดชอบนะฮะ ก็หนึ่งก็อาจจะรับผิดชอบ ชีวิตละประมาณสักสามล้าน นะครับแต่ส่วนที่บาดเจ็บทุพพลภาพเนี่ย ก็อาจจะล้านห้าสองล้าน แต่งบประมาณส่วนนี้ราชการเนี่ยต้องเป็นคนรับผิดชอบ มีอยู่ประมาณสองส่วนด้วยกันคือกระทรวงมหาดไทยก็คือจังหวัด ชลบุรี อีกส่วนหนึ่งก็คือ เอ่อเทศบาลเมืองสัตหีบ แล้วก็กองบังคับการตำรวจ ภูธรจังหวัดชลบุรีต้องร่วมกันรับผิดชอบในส่วนการช่วยเหลือเยียวยาหลังจากนี้ ส่วนเรื่องการกระทำความผิดมันก็ต้องผิดตั้งแต่ระดับจังหวัดใช่ป่ะฝ่ายปกครองตั้งแต่ผู้ว่า นายอำเภอ แล้วก็ตำรวจในระดับจังหวัดที่เกี่ยวข้องแต่ตำรวจเล็กๆน้อยๆสี่ห้าคนที่ย้ายไปเป็นพิธีเนี่ยมันก็มันมันตัวเล็กเกินไป